เวลาที่เราโกรธผู้อื่นเนี่ยนะครับแล้วเราพยายามไปว่าเขาไปตะคอกเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราราดน้ำมันมาที่ร่างกายของตัวเราแล้วก็จุดไฟเผาตัวเราก่อนเมื่อไฟลุกโชนเนี่ยเราก็วิ่งไปกอดผู้ที่เราโกรธนะครับซึ่งคนที่ร้อนคนแรกเนี่ยคือเรา เวลาที่เราเป็นคนอย่างไรนะครับเช่นเป็นคนขี้โมโหเป็นคนชอบริษยาเป็นคนที่ มีความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยนะครับ อุปนิสัยพวกนี้มันเกิดจากการสั่งสมมาเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ ทำได้ยากนะครับสิ่งแรกที่ผมคิดว่าควรจะมีก็คือการตระหนักถึงโทษของความสูญเสีย เช่นเวลาที่เราโกรธเนี่ยครับความโกรธเนี่ยมันทำลายความสัมพันธ์ต่างๆแล้วที่มันมากไปกว่านั้นก็คือทุกครั้งที่เราโกรธเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยมันจะจำลักษณะอารมณ์ที่เป็นเช่นนั้น ความถี่ในความโกรธเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น แล้วทุกครั้งที่โกรธเนี่ยความโกรธมันก็จะใหญ่โตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ให้จำง่ายๆนะครับว่าคำพูดและการกระทำเนี่ยมันเป็นอาหารของจิตใจข้างในเรามีความโกรธเนี่ยแล้วเราแสดงออก พูดแบบโกรธทำแบบโกรธเนี่ยความโกรธข้างในของเราเนี่ยมันจะเติบโตมากขึ้น แต่ถ้าข้างในเรามีความโกรธนะครับเราสำรวมกายวาจาของเราเนี่ยไอ้พลังความโกรธข้างในเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลง แล้วที่จริงเนี่ยเวลาที่เราโกรธผู้อื่นเนี่ยนะครับแล้วเราพยายามไปว่าเขาไปตะคอกเขาเนี่ยถ้าดูภาพเนี่ยนะครับพระพุทธองค์ท่านบอกว่าความโกรธเนี่ยเป็นเหมือนกับไฟ ลักษณะไฟก็คือมันมีความร้อน เมื่อเราโกรธเนี่ยคือใจเราร้อนก่อนนะครับก่อนที่ผู้อื่นจะได้รับความโกรธจากเราเนี่ยเราต้องได้รับโทษจากความโกรธของตนเองก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธคนอื่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราราดน้ำมันมาที่ร่างกายของตัวเราแล้วก็จุดไฟเผาตัวเราก่อน เมื่อไฟลุกโชนเนี่ยเราก็วิ่งไปกอดผู้ที่เราโกรธนะครับซึ่งคนที่ร้อนคนแรกเนี่ยคือเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เราโกรธเนี่ยไม่มีเหตุผลนะครับที่เราจะโกรธต่อไปสิ่งที่ควรทำก็คือการให้อภัยแต่ทีนี้เวลาที่เราดูคำนะครับคำในภาษาศาสตร์เนี่ยนะครับในโลกของภาษาเนี่ยเราใช้คำว่าให้อภัย ให้อภัยเนี่ยเหมือนกับว่าผู้ที่ได้รับเนี่ยเขาเป็นคนได้รับแล้วเราเป็นคนให้ แต่จริงๆผมคิดว่าคำที่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะพูดว่าได้อภัย เวลาที่เราพูดว่าได้อภัยเนี่ยมันเหมือนกับว่าการให้อภัยของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้รับนะครับเช่นนี้เนี่ยความหมายในโลกของความเป็นจริงกับสภาวะธรรมเนี่ยมันจึงจะถูกต้องตรงกัน คือเราใช้คำว่าเราได้อภัยแล้วนะ หมายความว่าเราต่างหากที่เป็นผู้ได้คือได้ดับไฟของตนเอง เพราะฉะนั้นให้จำไว้ดีๆนะครับทุกครั้งที่โกรธตัวเราเป็นคนที่ได้รับผลเป็นคนแรกแล้วคนที่ทำให้เราโกรธเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาแต่เราเนี่ยอยู่กับจิตใจของเราตลอดเวลาเราโกรธครั้งใดเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเชี่ยวชาญในความโกรธมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเขาอยู่กับเราแค่ชั่วคราว ใจเราอยู่กับใจเราเนี่ยตลอดเวลาเลือกสิ่งที่ดีๆไว้กับใจสิ่งที่ไม่ดีก็พยายามสละละวางนะครับค่อยๆลดทอนกิเลสของตนเพื่อความสุขของตนเอง